เรื่องของประเด็นล่าสุดที่มีแกนนำกปปสที่ถูกจำคุกเมื่อวานนี้ ซึ่งมี3รัฐมนตรีครับผมต้องพ้นจากตำแหน่ง เรื่องนี้เนี่ยคุณจตุพรมองว่ายังไงครับผมส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลหรือไม่ครับเพราะว่า3รัฐมนตรีเนี่ยก็คือหลุดออกจากตำแหน่ง
ประเด็นแรกก็คือว่า บรรดาของนักเคลื่อนไหว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตาม มันสะท้อนชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าปลายทางคือวัสดุสิ้นเปลืองเท่านั้นเอง แปลว่าใช้แล้วทิ้ง บางครั้งก็อาจจะไปหลงกับ ตำแหน่งลาภยศผลประโยชน์ในช่วงระยะเวลาอันสั้นๆแต่สรุปความกันได้ว่าท้ายที่สุด ก็ต้องจบลงกันในลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ตีตะปูปิดฝังเลย คือหมายความว่าบางคนก็ถูกนอกจากพ้นจากตำแหน่ง รัฐมนตรีพ้นจากสสแล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง และเขาลืมไปว่าถ้าเกิดจำคุกจริงเนี่ยเดินไปถึงคำพิพากษาศาลฎีกาซึ่งเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะตัดสินอย่างไรนั้น จำคุกแล้วต้องพ้นโทษออกมาก็ตัดอีก10นะ แบบที่ผมโดนเนี่ย
ครับ
คือหมายความว่าคุณจะติดคุกกี่วัน จะต้องตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปีจึงมีสิทธิ์ ดังนั้นเนี่ยนะครับแทบทุกฝ่ายเวลานี้ ตัวละครทางการเมืองก็จะน้อยลงกันตามลำดับ ผมมักจะบอกเสมอว่า ผมไม่มีความรู้สึกที่ดีใจสะใจ เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับวันใดวันหนึ่งหรือก่อนหน้านี้ก็เป็นวันของเรา ที่ต้องเข้าในเรือนจำผมนี่เข้ามาแล้ว4 รอบ ถูกถอนประกัน2 ครั้งนะครับไม่ประกันตัว1 ครั้งและต้องคำพิพากษา2 ครั้ง ผมไม่เคยมีความรู้สึกว่าผมจะต้องอยากให้ใครต้องเข้าคุกตาม ดังนั้นเนี่ยนะครับผมมักจะบอกกับพรรคพวกเสมอว่า ในวัน นะครับ ที่เราเดินเข้าคุกเราอาจจะมีความรู้สึก ที่จะเสียใจเราเป็นปุถุชน แน่นอนที่สุดเราอาจจะเจอกับ ท่วงทำนองวาจาถากถางจากฝ่ายตรงกันข้าม แต่ในวันที่ฝ่ายตรงกันข้ามเข้าไปในเรือนจำ ขออย่าได้ปฏิบัติอย่างนั้น เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดนั้นเราก็มีพื้นที่แห่งความเป็นมนุษย์กันอยู่ ใครทำอะไร นะครับเขาก็ต้องได้รับผลตามนั้น จะมากจะน้อยนะครับไม่ต้องถามว่าเราพอใจหรือไม่พอใจ แต่ว่าเมื่อสุดท้ายแล้วเขาเดินเข้าสู่เรือนจำก็เป็นเรื่องกระบวนการของเขา วันนี้เพียงแค่ ตั้งต้นเท่านั้นเอง นะครับที่ศาลชั้นต้นส่งเรื่องให้ศาลอุทธรณ์ ซึ่งในทางปฏิบัติถ้ายื่นวันนี้ ให้นับ3 วันนะครับ คำวินิจฉัยของศาลจะให้หรือไม่ให้จะลงมาศาลชั้นต้นเนี่ยยื่นวันตอบวัน ศาลอุทธรณ์เนี่ยยื่นวันแล้ว ตอบมา3 วัน ดังนั้นนะครับถามว่าเสถียรรัฐบาลจะว่ายังไง ผมเชื่อว่าคนในกปปส.เองก็มีความรู้สึกนะ เพราะเขาคือที่มาทั้งหมดของรัฐบาลนี้ ถ้าไม่มีกปปส.ก็ไม่มี นะครับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อย่างแน่นอนไม่มีเหตุผลในการยึดอำนาจ เช่นเดียวกับรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ถ้าไม่มีกลุ่มพันธมิตร เขาไปยึดสนามบินเนี่ยจนเป็นเหตุให้ทางการเมืองต้อง ล้มกระดานคลืนกันไปนั้นเนี่ย รัฐบาลประชาธิปัตย์ก็จะไม่เกิด แม้กระทั่งชัยชนะของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็เป็นกลุ่มคนของเสื้อแดง ที่ได้ไป ต่อสู้กันมา ดังนั้นเนี่ยนะครับการต่อสู้ของ3กลุ่มก็ได้อธิบายอย่างชัดเจน ของพันธมิตรยุคคุณสนธิก็ได้รัฐบาลประชาธิปัตย์ ของกปปส.ก็ได้พลเอกประยุทธ์ นะครับของนปช.ก็ได้นายกยิ่งลักษณ์ หนีกันไม่ออกในทางปฏิบัติก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น หลายคนก็คิดว่าคนเหล่านี้จะไม่มีความผิดใดๆแต่ว่าท้ายที่สุดเมื่อศาลได้ตัดสิน นะครับแม้ว่าจะเป็นศาลชั้นต้นก็ตาม และก็หลายคนก็เพิ่งเข้าคุกกันเป็นรายแรกเป็นครั้งแรก ยกเว้นท่านพุทธอิสระนะ ทุกคนเนี่ย นะครับไม่เคยเข้าคุกเลย วิถีชีวิตเนี่ยนะครับจากห้องรัฐมนตรี
มาอยู่ใน
มาอยู่ในเรือนจำ ต่อให้เก่งอย่างไรก็ตาม นอนไม่หลับคืนแรก ระบบขับถ่ายนี่รวนหมดกว่าร่างกายจะตั้งหลักกันได้3 วันเป็นธรรมชาติของมนุษย์
ครับ
ไม่ว่าคุณจะยืนอยู่ณจุดใดก็ตามแต่ว่าวิถีร่างกายเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถามว่ากระเพื่อมรัฐบาลหรือไม่ คนในกปปส.เขาก็ต้องมีความรู้สึก ถึงผลลัพธ์ว่า นี่เขาได้รับรางวัลกันแบบนี้ แม้ว่านี่นะครับก่อนหน้านี้จะได้เป็นรัฐมนตรี กันก็ตามเนี่ยนะครับทั้ง3คน แต่ว่าผมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ทุกคนก็ตั้งคำถามเช่นเดียวกันว่านี่คือสิ่งที่เขาควรจะได้รับกันหรือไม่ ก็เป็นเรื่องที่เจอกันกับทุกฝ่าย นะครับและผมก็เชื่อว่า หลายๆอย่างมันก็ลุกลามในทางการเมืองหลายคนก็อาจจะคิดเพียงแค่ว่า พลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์จะได้ปรับครม.บางคนได้ขยับกันเข้ามา แต่ว่าคนที่ต้องไปเข้าอยู่ในเรือนจำติดคุกนะครับเขาก็จะมีความรู้สึกกันอีกอย่าง ขนาดนักการเมืองที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีใดๆได้อานิสงส์จากคนการต่อสู้ของพวกนี้เนี่ย ชัยโยโห่ร้องจากการที่พวกนี้ติดคุกก็จะทำให้ตำแหน่ง ว่างลงอย่างน้อย3ตำแหน่ง แต่ว่านี่นะครับคนที่ติดคุกก็มีความรู้สึกคนที่ไปต่อสู้กับเขา นี่ก็ยังมีสำนวนต่อไปแล้วก็ยังไม่ได้จบนะเพราะว่าจะต้องอัยการก็ต้องยื่นอุทธรณ์กันต่อ หลายคนที่รอดก็ไม่ได้แปลความว่าจะต้องรอด 100% หลายคนที่โดนก็ไม่ได้หมายความว่าจะโดน 100% ยังเป็นเส้นทางกันอยู่ คดีของพวกเราจะมากกว่านี้ของเรายังมีปี52เหลืออยู่ปี53ก็อยู่ในขั้นตอนของศาลอุทธรณ์ ดังนั้นเนี่ยนะครับบนหนทางเนี้ยนะครับ แม้กระทั่งกลุ่มพันธมิตรคดียึดสนามบิน ซึ่งคาดว่า ประมาณ กลางปีนี้ก็น่าจะจบแล้วเหมือนกันในศาลชั้นต้น ดังนั้น บรรดากลุ่มเคลื่อนไหวทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็ต่อสู้กันมาเต็มเหยียดนะ ระหว่างการต่อสู้ก็มีเรื่องที่ ว่ากล่าวกันมากมาย แต่ว่าปลายทาง ก็ต้องจบที่เรือนจำพิเศษเหมือนกันของนปช.อาจจะต้องติดคุกมากกว่าเพื่อนหน่อย ก็ไม่เป็นไร นี่นะครับเพียงแต่ว่า เพื่อสรุปว่าปลายทางเนี่ยนะครับราคาที่ต้องจ่าย นะครับก็คืออิสรภาพความสูญเสีย นะครับดังนั้น ผมว่ามันเป็นสองภาพชัดเจน คนที่ได้มาซึ่งคสช.รัฐบาลชุดนี้ตอนนี้อยู่ในเรือนจำนะครับที่เหลือนักการเมืองชัยโยโห่ร้องตำแหน่งว่าง มันก็เป็นสัจธรรม ว่าบรรดานักต่อสู้ทั้งหลายเป็นวัสดุสิ้นเปลืองใช้แล้วทิ้งทั้งนั้นไม่มีใครใช้แล้วไม่ทิ้ง นี่มันเป็นโลกแห่งความเป็นจริง
ครับพูดถึงการปรับครม.เนี่ยตอนนี้ทางนายกรัฐมนตรีต้องปรับครม.ในมุมของคุณจตุพรเนี่ยคิดว่าใครเหมาะสมที่จะนั่ง3เก้าอี้ที่ว่างครับก็คือมี3ตำแหน่งครับ1ก็คือเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา2ก็คือรัฐมนตรีDE ครับผมแล้วก็สุดท้ายคือรัฐมนตรีช่วยคมนาคมครับ
ผมว่าสถานการณ์มันเลยการปรับครม.ไปแล้วโดยทางปฏิบัติ
อืม
ความจริงคนที่ควรจะถูกปรับมากที่สุดคือตัวนายกรัฐมนตรี
ครับ
เพราะว่านี่เป็นปัญหาหลัก เพราะว่ารัฐมนตรีเนี่ย ภายใต้พรกฉุกเฉินเนี่ยอำนาจอยู่ที่นายกรัฐมนตรีแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพราะฉะนั้นจะเอาใครมาเป็นก็ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรกันได้เลยนะครับตัวละครที่มีอยู่ทั้งหมดถามว่าใครเข้ามาแล้วจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เพราะว่าปัญหาทั้งหมดอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะฉะนั้นถ้าไม่เปลี่ยนพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับมันก็แค่เก้าอี้ดนตรีให้นักเลือกตั้งสลับเข้ามาเป็น ถามว่าไอ้ตัวละครที่เห็นกันอยู่เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างบอกไม่มีวันจะเปลี่ยนแปลงได้ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังอยู่ ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังดำรงความเชื่อกันแบบนี้เนี่ยในการแก้ไขปัญหาชาติเนี่ย ต่อให้เทวดามาเป็นรัฐมนตรีก็ทำอะไรไม่ได้เพราะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ครม.เป็นหลักแต่มันอยู่ที่พลเอกประยุทธ์เป็นหลักเพราะฉะนั้นถ้าจะปรับเนี่ยและเกิดประโยชน์กับประเทศไทยคือต้องเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี
ไม่ใช่3เก้าอี้รัฐมนตรี
สามเก้าอี้นี้มันถามว่าก่อนที่จะโดนปรับเขาทำอะไรบ้างอ่ะ ใช่ไหม อ้าวทั้งศึกษา DES หรือแม้กระทั่งรัฐมนตรีถาวรซึ่งเขาก็อยู่ในบริบทของเขาเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนเข้ามาก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เพราะว่าแต่ว่า คนที่รอเป็นรัฐมนตรีไอ้โรคอยากเป็นรัฐมนตรีเนี่ย ก็อาจจะต้องมีแรงกระเพื่อมกัน แต่ถามว่าแล้วคนไทยจะได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่า ผมบอกว่ายากเลย เพราะว่าทางปฏิบัตินั้นเนี่ยนะครับ ไม่สามารถแก้ไขปัญหา สถานการณ์ของประเทศไทยวันนี้ไม่ใช่ปรับรัฐมนตรีแต่ต้องปรับตัวนายกรัฐมนตรี
ครับ มีข่าวสะพัดออกมาว่าคุณธรรมนัสกับคุณนฤมลเนี่ยจะมาแทนที่ตรงนี้คุณจตุพรมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับ
ผมอย่างที่ผมบอกว่าสถานการณ์เนี่ย มันเลย
การปรับครม.มาแล้ว
ปรับครม.เพราะผมไม่เชื่อว่าภายใต้สถานการณ์ของบ้านเมืองเวลานี้เนี่ย จะอยู่ที่สองกระทรวงนี้นะ เพราะปัญหาของชาติเนี่ยมันคือความยากจนความเดือดร้อน
ปัญหาปากท้อง
ปัญหาปากท้องจากสถานการณ์โควิด -19 เพราะฉะนั้น
ครับ
ใครจะเข้ามาสองกระทรวงนี้ แทบไม่มีผลใดๆทั้งสิ้น
ทั้งคุณนฤมลเองหรือว่าคุณธรรมนัสเองใช่ไหมครับ
ก็จะไปทำอะไรได้ ถามว่าจะไปทำเรื่องอะไร และจะไปเปลี่ยนแปลงวิกฤตสถานการณ์ของบ้านเมืองในขณะนี้ได้ไงเพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่ปัญหา
ครับ
นะครับอาจจะมีปัญหาในรูปแบบหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ได้มีปัญหาที่ประชาชนเดือดร้อน นะครับเรื่องของกระทรวงศึกษาอาจจะมีปัญหาในระดับหนึ่งแต่ก็ไปเปลี่ยนแปลงอะไรประเทศไม่ได้ในขณะนี้ DS ก็มีปัญหาอย่างหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่อง
ครับ
ที่ประชาชนต้องการให้แก้เวลานี้ นะครับ
อาจจะมีบ้างแต่เป็นส่วนน้อยในเรื่อง
เป็นส่วนน้อยเช่นเรื่องการเช่นควบคุมเรื่องโซเชียลมีเดีย
โซเชียลมีเดีย
DS
ใช่ครับ
ใช่ไหมหรือกระทรวงศึกษาก็เป็นบางเรื่อง นะครับที่มีการเรียกร้อง
กลุ่มนักเรียนเลวออกมาเคลื่อนไหว
ก็เป็นเรื่องที่ใครมาก็ ถามมาต่อไปกันแบบนี้
อ่า
แต่มันก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนโครงสร้างที่เดือดร้อนกันเวลานี้ก็คือว่า รัฐบาลนี้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องได้ นะครับปัญหามันโซเชียลมีเดียอาจจะมีปัญหาทางความรู้สึก
ครับ
กระทรวงศึกษาจะมีปัญหาการจัดการบางเรื่อง
เรื่องการศึกษา
แม้ว่าไปแก้ไขปัญหาทั้งหมดนี้ก็ยังแก้ไขปัญหาชาติที่ประสบเวลานี้ไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าเอาเทวดามาเป็นทั้งสองกระทรวงก็เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไม่ได้ ยกเว้นว่าต้องเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ
ครับ มาที่เรื่องของการเคลื่อนไหวของม็อบบ้างครับผมในส่วนของม็อบคุณจตุพรมีความคิดเห็นอย่างไรครับต่อการเคลื่อนไหวของม็อบเพราะว่าต้องยอมรับว่าตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนเริ่มมาชุมนุมน้อยลงคิดว่าอะไรคือปัจจัยหลักที่แกนนำหลักเนี่ยถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำมีประเด็นไหมครับในส่วนนี้
คือในโลกความเป็นจริงนะ เวลาที่ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดก็ตามออกมาเคลื่อนไหวแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ย มวลชนจะก้าวหน้ากว่าแกนนำนี่เป็นธรรมชาติ และการต่อสู้ก็จะแบกความคาดหวังของมวลชน ดังนั้นเนี่ยนะครับทุกการชุมนุมจึงมีคำว่ายกระดับ
ครับ
พอยกระดับมันก็เป็นเรื่องที่ติดคุกอ่ะ ก็เป็นผลมาจากการยกระดับทั้งหมดอ่ะของทุกฝ่าย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดอย่างที่อ่าน
ครับ
และภายใต้สถานการณ์ทั้งโควิดและเศรษฐกิจที่ยากลำบาก คนมานี่ยากมากนะในการเดินทาง ทุกคนเนี่ยเพียงแค่วันนี้เอาตัวรอดเป็นวันๆก็เหนื่อย และเมื่อถ้ายังไม่เห็นประกายว่า จะได้รับชัยชนะเนี่ย บางครั้งคนก็มันไม่ไหวกับภาวะเศรษฐกิจ ที่เป็นจริง ดังนั้นเนี่ยนะครับปรากฏการณ์ของกรณีว่าคนลดน้อยถอยลงก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นข้อสรุปทั้งหมด วันข้างหน้าถ้าคนเห็นว่ามันใช่นะ มันคือโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง ก็อาจจะปรากฏการณ์ขึ้นมาใหม่ได้ แต่ว่าถ้ายังไม่มีประกายความหวังเนี่ย ใจมันหมดเพราะว่าทุกคนเวลาออกมาต่อสู้นี่มันแบกความหวังทั้งหมด และเวลาต่อสู้มันเหมือนเดินไปที่เส้นขอบฟ้า นะครับหรือว่านั่งเรือไปที่เส้นขอบฟ้า ดูเหมือนใกล้นะ แต่ว่า ยิ่งเดินไปเท่าไหร่มันก็ยิ่งไกลมากขึ้นไกลมากขึ้น นี่คือการต่อสู้ก็เป็นแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับ15 ปีเนี่ย อาจจะมีเรื่องราวมากมายที่อธิบายว่าในการชุมนุมของแต่ละฝ่ายจบลงอย่างไร นะครับพันธมิตรจบอีกแบบกปส.อีกแบบนปช.อีกแบบณวันนี้เนี่ยครับกลุ่มคนหนุ่มสาวซึ่งก็ ผมว่าก็ ระยะทาง ก็จะสะสมบทเรียนกันตามลำดับ นะครับ เพราะฉะนั้นบทเรียนของแต่ละยุคในแต่ละสมัย ก็เป็นเรื่องของคนในยุคนั้นๆผมยังเชื่อว่านะครับเขาต้องคิดอ่าน นะครับกลุ่มการนำเนี่ย ว่าต้องคิดอ่านว่าอะไร ที่จะต้องไปลากประชาชนกลับมาเหมือนเดิม เราก็มีหลายครั้งนะครับในทางปฏิบัติว่า ในเวลากระแสสูงเนี่ยก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งในกระแสที่มันลดน้อยถอยลงมาเนี่ยเราก็ต้องมานั่งพูดคุยกันเป็นเพราะอะไร ที่จะและต้องหาเหตุว่าจะพากลับไปที่จุดเดิมกันได้อย่างไร เพราะฉะนั้นทุกเรื่องราวในการต่อสู้ มันจึงไม่ใช่เรื่องที่ง่าย แต่เป็นเรื่องที่ยาก บางเวลาดูเหมือนว่าใกล้ชัยชนะ แต่ว่าเมื่อไม่ได้รับชัยชนะ จังหวะการขับเคลื่อนหรือมวลชนก็มีความรู้สึกที่สิ้นหวังกันตามลำดับ แต่ว่าไม่ใช่ว่า จบแล้วจบเลย เพียงแต่ว่าก็ต้องไปทบทวนบทเรียนเหมือนกันว่า จะคิดแก้เกมนี้ได้อย่างไร นะครับเพราะว่า ในระหว่างทางเนี่ยมันต้องเอา ปัญหาคือโอกาสที่จะได้คิดอ่าน คือคนเราถ้าไปประสบความสำเร็จแต่เพียงอย่างเดียว นะครับคนเหล่านี้พอล้มทีเดียวก็พังเลย นะครับเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่นี่ก็ต้องสะสม นะครับการยืนการล้มแล้วลุกขึ้นมายืนใหม่ ตามลำดับนะครับเพราะฉะนั้นณเวลานี้ก็เป็นเวลาสะสมบทเรียนแต่ที่น่าห่วงใยก็คือว่า หลังจากนี้ที่มีการนัดหมายกันอีกรอบกันในเดือนหน้านี้นะครับ2 วัน8 มีนากับ25 มีนาใน2สำนวนก็น่าห่วงใย เพราะว่าการเข้าไปในเรือนจำเนี่ย ผมนี่เข้าออกเข้าออกจะมีความ เห็นความรู้สึกของผู้คน เพราะว่าในคดีถ้ารอพิจารณาแล้วเสร็จเนี่ย ต้องใช้เวลา กัน อาจไม่ใช่3 ปีอาจจะเป็น5 ปีก็ได้ เพราะว่ามันมีหลายคดีมาก เพราะฉะนั้นเวลาศาลท่านนัดเนี่ย นะครับแล้วก็หลายคนก็เจอสำนวนหลายจังหวัด เวลาเราไปติดคุกเนี่ยนะครับถ้านอนห้องเดียวกันเนี่ยก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันเวลาผ่านไปเร็วมาก แต่ว่าพอไปแยกอยู่คนละแดน แดนละคนหรือบางคนต้องถูกส่งไปต่างจังหวัด นะครับความรู้สึกความเดียวดายก็จะบังเกิดไม่ว่าใครจะอายุเท่าไหร่กันก็ตามก็ต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัว ผมเองก็เห็นว่ารอบนี้เนี่ยนะครับไม่ทราบเขาแยกแดนกันอย่างไรนะแต่สักพักก็จะมีสำนวนที่อยู่ต่างจังหวัดเช่นว่าต้องไปขึ้นศาลที่จังหวัดเชียงใหม่ไปขึ้นศาลเชียงราย แล้วก็มาอุบลไปแต่ละครั้งไม่ได้ไปนอนโรงแรมนะต้องไปนอนเรือนจำในพื้นที่นั้นๆก็เป็นสถานที่ใหม่ไม่รู้ว่าจะอยู่ในสภาพกันอย่างไรในทางปฏิบัติ แล้วก็ พอ เข้าไปอยู่ในเรือนจำกว่าจะได้การประกันตัวเนี่ย ในการเพิกถอนการประกันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะ ผมเจอแต่ละรอบร่วม เวลาถูกถอนประกันเนี่ยทีละ3 เดือน3 เดือน แล้วก็เวลาได้ประกันหนึ่งป่วยหนักเจียนตาย2ได้รับเลือกตั้ง นะครับถ้าเวลาปกติเนี่ยโอกาสที่ได้ประกันตัวนี่ยากลำบากมาก แม้ว่าจะยื่นประกันกันทุกวัน ศาลชั้นต้นเนี่ยยื่นทุกวันก็ได้ ศาลอุทธรณ์ก็ยื่นหนึ่งแต่ว่า3 วันตอบศาลฎีกาก็อยู่ที่ท่านจะพิจารณากันแล้วเสร็จ ดังนั้นเนี่ยนะครับ คนที่ไม่ต้องคำพิพากษาคดี เมื่อคดีศาลฎีกาพิพากษาเนี่ยระหว่างการประกันตัวเนี่ย ถูกคุมขังระหว่างการพิจารณาจะร้อนรนมาก จะแตกต่างว่าคำพิพากษาเสร็จสิ้นถึงที่สุดแล้วเพราะว่าถึงอย่างไรก็รอเวลาตามกำหนด นะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าปรากฏการณ์ของคนหนุ่มสาวกลุ่มนี้ นะครับแม้ว่าจะต้องเหนื่อยยากสมมติเข้าไปอีกชุดก็เหลือน้อยกันตามลำดับ นะครับแต่ว่าก็มีคนใหม่ๆขึ้นมาส่วนจะเรียกระดมคนได้มากเหมือนเดิมหรือไม่ก็เป็นเรื่องของคนรุ่นถัดมาที่เขาต้องคิดอ่านกันผมก็วาดหวังว่าเขาจะได้รับอิสรภาพนะ ได้รับการประกันตัวผมก็ยังมีหลักความเชื่อว่า ตราบใดที่ศาลยังไม่พิพากษาคดีจนถึงที่สุดเนี่ย ผู้ต้องหาควรมีสิทธิ์ที่จะได้ยื่นการประกันตัวไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มราษฎรแม้กระทั่งกปปส.นะครับผมไม่ต้องการให้มีชะตากรรมเหมือนคนเสื้อแดงคนเสื้อแดงระหว่างการพิจารณาก็ไม่ได้รับการประกันตัว กันเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราโดนก็ไม่จะต้องการความสะใจว่าคนอื่นต้องโดนอย่างนั้นเพราะฉะนั้นสิทธิขั้นพื้นฐานเรื่องการประกันตัวผมก็ยังวาดหวังกับทุกกลุ่มนะครับไม่ว่ากปปส.ที่ถูกเข้าไปเมื่อวานหรือกลุ่มของราษฎรที่เข้าไปก่อนหน้านี้ ควรจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับการประกันตัว